การดำรงสมาธิจิตเมื่อถูกเบียดเบียนทั้งทางวาจาและทางกาย ภิกษุทั้งหลาย ทางแห่งถ้อยคำที่บุคคลอื่นจะพึงกล่าวหาเธอห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่ คือ กล่าวโดยการหรือโดยมิใช่การ กล่าวโดยเรื่องจริงหรือโดยเรื่องไม่จริง กล่าวโดยอ่อนหวานหรือโดยหยาบคาย กล่าวด้วยเรื่องมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ กล่าวด้วยมีจิตเมตตาหรือมีโทสะในภายใน ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเขากล่าวอยู่อย่างนั้น ในกรณีนั้นๆ เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตสารคตะด้วยเมตตา แผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตสารคตะด้วยเมตตา อันเป็นจิตไพบูลย์ ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล อุปมาที่หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษถือจอบและกระทอ สมัยนี้คือปุ้งกี มาแล้วกล่าวว่า เราจะกระทำแผ่นดินใหญ่นี้ ให้ไม่เป็นแผ่นดิน ดังนี้ เขาขุดในที่นั้นๆ เรี่ยรายดินในที่นั้นๆ ขากถุยอยู่ในที่นั้นๆ กระทืบเท้าอยู่ในที่นั้นๆ ปากพูดอยู่ว่า มึงไม่ต้องเป็นแผ่นดินอีกต่อไป มึงไม่ต้องเป็นแผ่นดินอีกต่อไป ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษนั้นจะทำแผ่นดินใหญ่นี้ ให้ไม่เป็นแผ่นดินได้แลหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เพราะเหตุไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นดินใหญ่นี้ลึกหาประมาณมิได้ ไม่เป็นการง่ายที่ใครๆ จะทำให้ไม่เป็นแผ่นดิน รังแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบาก คับแค้นเสียเปล่าพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ในบรรดาทางแห่งถ้อยคำสำหรับการกล่าวหาห้าประการนั้น เมื่อเขากล่าวหาเธอด้วยทางแห่งถ้อยคำประการใดประการหนึ่งอยู่ เธอพึงทำการสำเนียกในกรณีนั้นอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดู เกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตสารคตะด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตสารคตะด้วยเมตตา อันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ ดังนี้ คือมีจิตเหมือนแผ่นดินใหญ่ อันใครๆจะกระทบกระทั่งให้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล อุปมาที่สอง ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษถือเอาสีมา เป็นสีคลั่งบ้าง สีเหลืองบ้าง สีเขียวบ้าง สีแสดบ้าง กล่าวอยู่ว่า เราจะเขียนรูปต่างๆในอากาศนี้ ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษนั้นจะเขียนรูปต่างๆในอากาศนี้ ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ได้แลหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เพราะเหตุไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะเหตุว่าอากาศนี้เป็นสิ่งที่มีรูปไม่ได้ แสดงออกซึ่งรูปไม่ได้ ในอากาศนั้นไม่เป็นการง่ายที่ใครๆจะเขียนรูป ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ได้ รังแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบาก คับแค้นเสียเปล่าพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ในบรรดาทางแห่งถ้อยคำสำหรับการกล่าวหาห้าประการนั้น เมื่อเขากล่าวหาเธอด้วยทางแห่งถ้อยคำประการใดประการหนึ่งอยู่ เธอพึงทำการสำเนียกในกรณีนั้นอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตสารคตะด้วยเมตตา แผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตสารคตะด้วยเมตตา อันเป็นจิตไพบูลย์ ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ ดังนี้ คือมีจิตเหมือนอากาศ อันใครๆจะเขียนให้เป็นรูปปรากฏไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล อุปมาที่สาม ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษถือคบหญ้าที่กำลังลุกโพลงมา กล่าวอยู่ว่า เราจักเผาแม่น้ำคงคาให้ร้อนจัด ให้เดือดพล่านด้วยคบหญ้าอันลุกโพลงนี้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษนั้นจะเผาแม่น้ำคงคาให้ร้อนจัด ให้เดือดพล่าน ด้วยคบหญ้าอันลุกโพลงได้แลหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เพราะเหตุใดเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะเหตุว่า แม่น้ำคงคาลึกหาประมาณมิได้ ไม่เป็นการง่ายที่ใครๆจะเผาให้ร้อนจัด ให้เดือดพล่านด้วยคบหญ้าอันลุกโพลง รังแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากคับแค้นเสียเปล่าดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ในบรรดาทางแห่งถ้อยคำสำหรับการกล่าวหาห้าประการนั้น เมื่อเขากล่าวหาเธอด้วยทางแห่งถ้อยคำประการใดประการหนึ่งอยู่ เธอพึงทำการสำเนียกในกรณีนั้นอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตสารคตะด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตสารคตะด้วยเมตตาอันเป็นจิตไพบูลย์ ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ ดังนี้ คือมีจิตเหมือนแม่น้ำคงคาอันใครๆจะเผาให้ร้อนเดือดด้วยคบหญ้าไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล อุปมาที่สี่ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนแผ่นหนังแมวป่าขนฟู ฟอกนวดแล้ว นวดทุบอย่างดี นวดทุบอย่างทั่วถึง อ่อนนิ่มเหมือนปุยนุ่น ไม่ส่งเสียง ไม่ส่งกังวานเสียง ลำดับนั้นมีบุรุษถือท่อนไม้หรือไม้หัวโมงมาพลางพูดว่า เราจักทำให้หนังแมวป่าขนฟูแผ่นนี้ส่งเสียง มีเสียงพลึมพลึมด้วยท่อนไม้หรือไม้หัวโมงนี้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษนั้นจะทำหนังแมวป่าขนฟูแผ่นนั้นให้ส่งเสียงพลึมพลึม ด้วยท่อนไม้หรือไม้หัวโมงนั้นได้แลหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า เพราะเหตุใดเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะเหตุว่าหนังแมวป่าขนฟูแผ่นนั้น เป็นของฟอกนวดแล้ว นวดทุบอย่างดี นวดทุบอย่างทั่วถึง อ่อนนิ่มเหมือนปุยนุ่น ไม่ส่งเสียง ไม่ส่งกังวานเสียง ไม่เป็นการง่ายที่ใครๆจะทำให้มันส่งเสียงดังพรึมๆด้วยท่อนไม้หรือไม้หัวโมง รังแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบาก คับแค้นเสียเปล่าดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ในบรรดาทางแห่งถ้อยคำสำหรับการกล่าวหาห้าประการนั้น เมื่อเขากล่าวหาเธอด้วยทางแห่งถ้อยคำประการใดประการหนึ่งอยู่ เธอพึงทำการสำเนียกในกรณีนั้นอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตสารคตะด้วยเมตตา แผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตสารคตะด้วยเมตตา อันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ ดังนี้ คือมีจิตเหมือนแผ่นหนังแมวป่าขนฟูที่ฟอกดีแล้วเห็นปานนั้น อันใครๆจะทำให้มันส่งเสียงดังพรึมๆไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล อุปมาที่ห้า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าโจรผู้คอยหาช่อง พึงเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ของใครด้วยเลื่อยมีด้ามสองข้าง ผู้ใดมีใจประทุษร้ายในโจรนั้น ผู้นั้นชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของเรา เพราะเหตุที่มีใจประทุษร้ายต่อโจรนั้น ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนั้น เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะในภายในอยู่ แผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตสารคตะด้วยเมตตา อันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงกระทำในใจถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เนืองๆเถิด ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทำในใจถึงโอวาทนั้นอยู่ เธอจะได้เห็นทางแห่งการกล่าวหาเล็กหรือใหญ่ที่เธออดกลั้นไม่ได้อยู่อีกหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายจงกระทำในใจถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เป็นประจำเถิด นั่นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล และความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน